พามาตามรอยอาจารย์โอเล่สายมูห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ที่วัดป่าภัทรปิยาราม ขอพรเรื่องสุขภาพ โชคลาภเงินทอง พระพุทธรูปปางถือผลสมอขอพรเรื่องสุขภาพ ส่วนขอพรเรื่องโชคลาภเงินทองต้องมาขอที่พ่อปู่เสวตได้เลยค่ะ แนะนำให้รีบมาก่อนที่ท่านจะออกพรรษานี้เลยนะคะ ท่านเป็นผู้ทรงศีลใกล้หลุดพ้นภพภูมินาคา และจะอยู่เพียงพรรษานี้เป็นเพียงพรรษาสุดท้ายแล้วค่ะ ภายในวัดจะมีถ้ำที่พระอาจารย์ออกแบบทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมแวะไปชมกันนะคะ หากท่านใดสนใจร่วมทำบุญ สามารถทำบุญได้ตามเลขบัญชีที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ แนะนำการเดินทางค่ะ หากใครมาในวันหยุดให้วางแผนการเดินทางดีๆนะคะ